สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำไฮยาค่ะ มารีวิวไฮยานะคะ ตัวไฮยาตัวนี้นะคะเป็น เซรั่มนะคะเซรั่มไฮยาที่จะทำให้หน้าเนี้ยชุ่มชื้นนะคะ หน้าชุ่มชื้นแล้วก็กระชับนะคะ เวลาเราแต่งหน้าเนี้ยง่ายนะคะ หน้าก็จะกระจ่างใสนะคะ ริ้วรอยแล้วก็รอยรูขุมขนกว้างที่กว้างนะคะ จะทำให้รูขุมขนเนี้ยเนียนกระชับนะคะ แล้วเวลาแต่งหน้าก็จะติดริ้วรอยที่ ใต้ตานะคะ ใต้ตานะคะ ริ้วรอยเนี่ยจะจางหายนะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะสำหรับพญา ที่อ้ำโฆษณาค่ะนะคะ ขายไปหลายล้านขวดแล้วนะคะ นี่ตัวนี้ขายดีนะคะ ราคาแค่ 600 บาทเองค่ะ 600 บาทนะคะ 1 ขวดนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มนะคะ เนื้อเซรั่มบางเบาค่ะ กระชับนะคะ ขอฝากไว้นะคะ ราคาแค่ 600 บาท สั่งได้สนใจสั่งได้นะคะ